7 ที่นั่งขับ 4 แต่ราคาแค่ 300,000 กว่าไปดูกันเลย กับเจ้าคันนี้นะคะ Chev Captiva เครื่อง 2,000 ออโต้ขับ 4 นะคะ ลูกค้าปี 2012 มาในราคา 329,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวนี้ก็จะได้มาเป็นสีขาวนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อย แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกเนาะก็กระจังหน้าด้านหน้าของเขาก็เหมือนเดิมนะคะ จะเป็น 2 ชั้นนะคะ นี่เลย กระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้น แล้วก็เด่นๆก็จะเป็นโลโก้ของเชฟนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กโรงงาน ใครที่อยากได้รถ 7 ที่นั่ง หาไว้ใช้งานนะคะ หาไว้ใช้งานราคาไม่แพง ผ่อนสบายๆ เริ่มต้น 6,000 กว่าบาทนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยใช้ง่ายขับง่าย แล้วก็เป็นตัวขับ 4 เนาะใช้ขึ้นเขาลงห้วยเดินทางไกลนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะ ย้ำนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับด้วย แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนาะจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นนี่เลย ไฟเลี้ยวของเขามาพร้อมนี่ค่ะ ติดมากับกระจกมองข้าง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปสุดเนาะอ่ะมาเรื่อยๆค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ขอบยางประตูโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดทุกอย่างแต่งให้มาเรียบร้อยเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ จะเป็นแร็คหลังคานะคะ ไว้ขนของบรรทุกของเนาะเวลาจักรยานกระเป๋าพวกกล่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครไว้เดินทางเนาะตัวนี้มาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟโลโก้นะคะ นี่มีกล้องแถมให้เนาะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู ก็ด้านหลังตรงที่เก็บสัมภาระนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะเนาะอันนี้เราพับไว้แล้ว ตัวนี้ก็จะเก็บของได้เยอะนะคะ บรรทุกของได้เยอะเนาะก็เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเขาค่อนข้างที่จะดูแลรถดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยสำหรับด้านหน้านะคะเป็นห้อง ผู้โดยสารเนาะอันนี้ก็ฝั่งคนขับนะคะ ไม่มีอะไรมากแต่บอกได้เลยว่าตัวนี้เนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ เบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะนี่เลย เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ 7 นิ้วเป็นจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้ก็จะมาจากเดิมๆเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่บ่งบอกถึงความเป็นเชฟนะคะ ตัวนี้จะเล่นแผ่นซีดีได้นะคะ ตัวนี้เนาะแอร์ดิจิตอลทุกอย่างมีปุ่มกันลื่น ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มทางลาดชันนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นเปิดแอร์ด้านหลังเนาะพวงมาลัยทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติแล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็เรียกได้ว่ายังเดิมๆยังสวยไม่มีริ้วรอยนะคะ ตัวนี้จะเป็น two-tone เนาะตัดกับสี ออกสีครีมสีเบจนะคะ ตัวนี้จะแต่งมานะคะ จะเป็นคล้ายๆ Kevlar แต่ไม่ใช่ Kevlar เนาะแล้วก็ตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเดิมๆมาจากเจ้าของเดิมเขาเลยนะคะ ไม่เคยหุ้มใหม่ ไม่เคยเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน เดี๋ยวไปดูกันเลย มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะนั่งสบายสูงนะคะ แล้วก็ทัศนวิสัยเหมือนเดิมเหมือนรถ SUV ทั่วไปเนาะแต่บอกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างการขับขี่การออกตัว ลืมบอกไปตัวนี้เป็นขับ 4 เป็น All Wheel Drive เลยนะคะ AWD เนาะเบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ที่นั่งอยู่นะคะ ก็สามารถพับได้นะคะ แล้วก็เบาะแถว 3 ของเขาก็พับได้นะคะ เก็บของได้เยอะขนของได้เยอะเนาะตรงคอนโซลด้านตรงกลางก็จะมีที่ชาร์จแบตอะแดปเตอร์เนาะตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของวางของนะคะ ลูกค้าบอกได้ว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้ว 329,000 บาท ซื้อใช้งานโคตรคุ้มเลยค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวหนึบแข็งแรงทนทานเนาะและที่สำคัญนะคะ ราคาเบาๆ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเนาะตัวนี้นะคะโอ้โหตัวนี้ก็จะเป็นโช้คเนาะ ฝากระโปรงเป็นโช้คแล้วก็นี่เลยแผ่นกันความร้อนยังอยู่แบบครบสมบูรณ์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเนาะแบตเตอรี่หม้อน้ำต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าอย่างนี้เลย ใครที่หาอยู่นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ไว้ใช้งานบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆกับราคา 329,000 บาท ออกห้างสมัยแต่ก่อนก็เป็นล้านเนาะแต่ตอนนี้ก็คือครอบครัวเยอะไปไหนมาไหนหรือครอบครัวตัวใหญ่นะคะ ไปกันไม่พอ หาไว้ใช้งานหาแบบว่าใช้ในครอบครัวนะคะ ราคาประหยัดราคาคุ้มมาก อะไหล่มีแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หรือใครที่หาอยู่อยากปรึกษารายละเอียดในการทำไฟแนนซ์นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 083-222-2203 นะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยฝาก 7 ที่นั่งกับ Captiva คันนี้ไว้ด้วยนะคะ